สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
ั บ
ครับ
ค่ะหวัดดี FC ซุผู้ซุคนนะคะ ค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่
8ครับ
8เนาะ
ครับ
ครับ 8ครับ
ค่ะมื้อวานวันที่7นะคะ มื้อวานวันที่7แม่ครูก็นำทีมงานลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ทีมงานแม่ครูไปรำที่วัดแก้วสว่างทางกุดจับเนาะค่ะ ตำบลอิหยังก็อยู่ขอนยูงบ่
ครับ
ถอนอยู่ครับ
ตำบล ขอนยงครับผม
ตำบลขอนยูงอำเภอกุดจับนะคะบ้านหนองกุงหรือว่าบ้านอิหยังสามอิหยัง
อำเภอกุดจับครับผม <chuckles>
<laughs> บ้านสามหนอง
บ้านสามหนองบ้านจั่งใดครับ
คือพอละบ้านสามหนองค่ะ
บ้านสามหนอง
ค่ะก็โอ้ย
หนองเพิ่นใหญ่
ให้ว่าสายบุญเพิ่นก็หลายเนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะลูกหลานร่วมบุญมาหลายค่ะเต็มวัดมื้อวานนี้ค่ะเป็นตาดีใจนำเพิ่นค่ะแม่ครูกับ FC ก็มีส่วนร่วมไปนะคะแม่ครูก็เฮ็ดต้นผ้าป่าไปร่วมสร้างนำเพิ่น2งวดนะคะที่นี่ พระคุณเจ้าเพิ่นก็ว่าแม่ครูเพิ่นบอกบุญมาแม่ครูก็เลยเอาหมอลำเนาะค่ะถวาย คือวงของแม่ครูนั่นล่ะค่ะไปก็มีนักร้องรับเชิญก็มีอาจารย์สมจิตบ่อทองสาธิตทองจันทร์นะคะไปก็ม่วนซื่นโฮแซวกันเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะคันผู้ใดอยากติดต่องานการแสดงเป็นบุญเป็นงานก็ได้คือเก่าเด้อค่ะเด้ออยู่ทางใดก็ได้ค่ะแม่ครูก็รับให้เพิ่นอยู่ ค่ะแล้วที่นี่บัดนี้แม่ครูสิมาบอกบุญวันที่9มื้ออื่นนะคะโฮมอยู่บ้านแม่ครูกองกฐินอยู่หอปู่ชีปะขาวเลขที่998เด้อค่ะเด้อโฮมกันอยู่นี่ แล้วก็มื้อแลงวันที่9นี่ก็สิ นิมนต์พระคุณเจ้าเพิ่นมาสวดมนต์เนาะค่ะ
ครับผม
สวด มนต์กองกฐินแล้วก็ทั้งห่อข้าวต้มมื้ออื่นพวกแม่จ้อยก็สิเข้ามา ค่ะมาห่อข้าวต้มนำกันเด้อมื้ออื่นเด้อก็สิรำก็สิมีหมอลำล่ะแหมมีหมอลำรำถวาย <laughs> รำคือมีรายชื่อรายเสียงของ FC แม่ครูก็สิอ่านให้เนาะค่ะผู้ใดร่วมบุญมาก็คือมื้อนี้คุณวัฒนานะคะเพิ่นก็ร่วมบุญมาพร้อมกับคุณชาติสุดท้ายนะคะชาติสุดท้ายเพิ่นก็แม่ครูก็เขียนรายชื่อรายเสียงขึ้นให้
ครับผม ครับผม
ยิ้มเพิ่นก็เอาขึ้นให้ปู่เรียบร้อยนะคะถึงสิเป็นคุณนวรัตน์นะคะบุริมเจริญนะคะเพิ่นก็ร่วมใส่กองกฐินมานะคะสิเป็นผ้าไหมหรือว่า สิ่งต่างๆที่ FC เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังทักมาเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้มาด้วยตัวเองแต่ว่าเพิ่นก็ฝากมาร่วมต้นกฐินนำเพราะว่าแม่ครูเป็นองค์กฐิน เป็นกองเนาะค่ะเนาะให้ว่าเป็นหลักให้เพิ่นค่ะถือว่าร่วมกันก็ได้นะคะผู้ใด อยากถวายอิหยังอันนั้นอันนี้ก็ได้คือกันมื้ออื่น เทิงมื้อวันที่ 10 ก็สิมีหว่านโปรยทานแล้วก็กลองยาวนะคะกลองยาวกับแม่เตียงทางทีมงานของแม่เตียงเป็นเจ้าภาพให้ค่ะ ก็เฮียต้นนั่นล่ะค่ะต้นกฐินที่วัดป่าสาสนุบลวรารามเด้อค่ะ วันที่ 10 มื้อทอดเนาะค่ะแล้วก็พบกับอาจารย์สมจิตบ่อทอง เพิ่นก็สิมาร่ำถวายนำเนาะค่ะก็มาร่วมงานถือว่ามาร่วมบุญนำกัน ร่วมต้นกฐินนำกันเนาะค่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อ แล้วมื้ออื่นนี่ก็คือพาเพิ่นมาสวดมนต์เย็นที่บ้านแม่ครูผู้ใดอยากมา
ครับผม
มานำมาฟังเพิ่นเทศน์เพิ่นนั่นก็มาเนาะค่ะ แล้วก็มาร่วมบุญนำก็ได้ค่ะบ่เป็นหยังเพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่เนาะกฐินปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งแต่ว่าผ้าป่าแม่ครูก็เฮ็ดไปดูอยู่เนาะค่ะ แต่ว่ากฐินก็ปีละเทื่อเนาะค่ะวัดหนึ่งก็ปีหนึ่งจะมีเที่ยหนึ่งค่ะเราได้ถือโอกาสได้สร้างบุญไปนำกันค่ะหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างก็สำเร็จหลายอย่างนั่นล่ะค่ะ ทางวัดสาสนุบลว่าหั้นก็ฉลองย่าเนาะ
ครับผม
เบิกเนตรย่า เก้าเศียร หนึ่งองค์ให้ว่าวันที่28นะคะ28ที่ผ่านมาแต่ว่าสำหรับ การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะก็ จะรอกฐินก็ได้นะคะรอยอดกฐินว่าสิได้เท่าใดแต่ว่าแม่ครูก็บ่ทันหยิบทันจับสลากกินแบ่งรัฐบาลคันสิจับก็ว่าสิจับ17กับ19นี่ล่ะยิบ
<chuckles> ครับผม 17 กับ 19 เนาะครู
เพิ่นมาขายอยู่เนี่ยบ่ทันเอิ้นมาแต่ว่าปู่ว่าคันสิหยิบสิจับแม่ครูบ่ทันจับตัวนั่นเลาว่าคันสิหยิบสิจับก็ไปจับ17
ครับ
19จั่งซี้แต่ว่าแม่ครูสิเว้าเรื่องแปลกๆเนาะค่ะเขาเอิ้นว่าปาฏิหาริย์เดะเนาะแตงโม
ครับผม ครับผม ปาฏิหาริย์ครับ
มื้อคืนนี่หลังที่กลับมาจาก ให้ว่าไปเอาบุญนั่นล่ะค่ะไปรำเนาะไปรำถวายทางวัดแก้วสว่าง
ครับ
ก็เลยมาจอดบักเบ็ดไว้ จอดไว้แล้วก็ดับเครื่องเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะล็อกเรียบร้อยแม่นบ่ บัดนี้ทีมงานก็มากินข้าวแต่ว่ายิ้มกับแตงโมเพิ่นบ่ได้เข้ามาเมื่อคืนเนี่ยเข้ามาก็สิได้ช็อตเด็ด
ครับ
<laughs> บัดนี้ก็กับพ่อใหญ่จ่อยคนประมาณ10คนเนาะค่ะกับทีมงานพวกไอ้นางฟ้อนไอ้เบนน่ะค่ะ
ครับผม
นั่งอยู่บัดนี้เพลงดังขึ้นค่ะเคียงรถเบนซ์น่ะติดเลยแต่ว่าบ่แม่นว่าติดรถเดะแต่ว่าแบบว่าไฟขึ้นแต่ว่าเพลงก็เปิดจั่งซี้แหมแตงโม
ครับ ขนาดไอ้ล็อก
ล็อกเรียบร้อยกุญแจอยู่ในห้อง
ล็อกไว้ทุกอย่าง
นี่ล่ะแม่ครูว่ามันคือ ปาฏิหาริย์ปานนั้นบ่รึแม่นลืมล็อกแม่ครูเลยว่าหรือว่าแม่นลืมกดหั้นนะ
<chuckles> ครับ
แต่ที่แท้จริงก็กดแล้ว
กดแล้ว
บัดนี้ก็รำอยู่ประมาณเลยปล่อยให้รำไปประมาณรำลอง3กลอน4กลอนนี่ล่ะ
ครับผม
แม่ครูก็เลยไปเอากุญแจอยู่ในห้องแล้วก็เลย สิมาปิดมันก็ปิดบ่ได้แม่ครูก็ต้องสตาร์ตใหม่ค่ะสตาร์ตใหม่ติดรถบัดนี้
ครับผม
ติดรถเรียบร้อยแม่ครูก็กดดับดับเรียบร้อยก็กระจกก็งับเข้าเรียบร้อยแม่นบ่ก็มานั่งกินอีกแม่ครูเลยว่าอ้าวเป็นอีกบัดนี้เด้อคันเป็นอีกบัดนี้สิเงิดหลายเติบแม่ครูเลยว่าจั่งซี้กุญแจเอามาวางไว้แล้วบัดนี้ล็อกด้วยมือเจ้าของแล้วบ่ลืมเด็ดขาดก็เลยเว้ากับนากน้อยให้ว่านั่งนำกัน
ครับ
กินข้าวได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ดังขึ้นมาอีก โอ้แปลกแปลกจั่งว่าจนตกใจ อ้าวปู่เป็นจั่งใดน้ออารมณ์ค้างบ่ไปฟังลำมื้อวานเลยว่าจั่งซี้
อืม
<laughs> นั่นล่ะบัดทีนี้อั่น ดังไปดังมาบัดนี้ก็แม่ครูก็ได้มาปิดคือเก่า
ครับ
มาปิดบัดนี้ก็เลยเข้าไปในห้องบัดนี้เข้าไปในห้องก็มิดล่ะ บัดนี้คนสิกลับเด้บัดนี้พวกไอ้พรสิกลับเด้พ่อเยี่ยม
ครับผม
กุญแจก็อยู่ในห้องนะ <laughs> ต่อยซอยจูแต่ตื่นตา
<laughs>
ตามึนก็บ่ขึ้น <laughs> บัดนี้อั่นพวกไอ้พรกำลังสิกลับ เป็นอีกเพลงดังขึ้นอีกแม่ครูกำลังสินอนก็เลยว่าลุกมาอีกโอ้มันเป็นจั่งใดรถคันนี้ดอก บัดทีนี้อ้าวสิเป็นอีกบ่หมดคืนดอกแบตมันสิหมดเดะเป็นแบบนี้น่ะ ก็เลยแล้วหมดคืนเพราะว่าพ่อจ่อยเลาก็นั่งทางนอกนอนทางนอกเนาะเลาก็บ่เห็นหยัง
ครับผม
แล้วก็บ่มีเสียงเพลงมีหยังมิดจีหรี่บาด ยามมื้อเช้ายิ้มกับแตงโมมาซั้นแหล้ว
ปู่ย้านบ่เห็นนำหมู่
มานั่งกินข้าวบัดนี้ก็เลยเว้าเบิ่งดูยิ้มข้อยสิเว้าหนึ่งให้ฟังหั้นดอกอภินิหารเกิดขึ้นอีกแล้วรถบักเบนซ์ปู่น่ะอยู่ซื่อๆเปิดเพลงมันข้อยล็อกไว้แม่นบ่ อันเว้าให้ยิ้มฟังคืนนี้มื้อเช้านี้
ครับขึ้นอีก
ยิ้มกับแตงโมกับพ่อเขียนบักแอจนได้ไปเบิ่ง
ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งครับผม
เอ้าอั่นยิ้มปล่อยไป
ปล่อยแล้วครับ
เออปล่อยแล้วแม่นบ่
ครับผม
บัดทีนี้เสียงเพลงแม่ครูก็ออมๆๆอยู่ในรถนั่นล่ะ บัดนี้เลยโทรถามเสี่ยจวนเสี่ยจวนเป็นบ่ยี่ห้อใดก็บ่เป็นดอกคันบ่ติดเครื่องเลาว่า
อา <chuckles>
มันเปิดเองบ่ได้ดอก
ครับ คันบ่เปิดสวิตช์ กดสวิตช์นี่จ้างก็บ่ติด เทิงมันล็อกรีโมตไว้แล้วครับ
เออ
กุญแจมันแล้วครับ
แม่นมันอัตโนมัติของมันอยู่แล้วมันเป็นไปบ่ได้
ครับ เพราะว่าหูก็พับ อิหยังก็พับเบิดแล้ว
หูพับเข้าดึงประตูยังบ่ออกคันเราบ่เอา
แม่น
ครับ
กุญแจถือมา นี่ล่ะมันเกิดขึ้นให้เรารู้จักปู่บัดนี้มาถามปู่มื้อเช้านี่เลาว่าสิไปงงอิหยังเดี๋ยวนี้แม่ครูหายตัวเข้าไปได้อยู่บ่เลาว่าเครียดบักแอหรือยิ้มเข้าไปได้ ในเมื่อบ่ได้บ่ต้องไปสงสัยก็พอนั่นล่ะเลาเลยว่าจั่งซี้ล่ะก็ไปเล่นซื่อๆนั่นล่ะว่าซั้นเลาว่า
<chuckles>
น้อยใจบ่มีหมอลำมาลำให้มื้ออื่นว่าซั้นเลาว่า <laughs>
เออ <chuckles>
บัดนี้
ครับ
จั่งซั้นก็ให้แม่ครูลำโลดเลาว่ามื้ออื่นเออแล้วเพิ่นก็เว้าไปเนาะ
ให้แม่ครูรำก็ได้ครับผม ครับ เพราะว่าเพิ่นก็หน้าที่การงานหลาย
ค่ะ เออเพิ่นอยากได้หมอลำสมจิต
อ๋อ ครับ
มาลำให้
อยากได้ย่ามา
สิเปิดเสียงให้ฟังดอก
เออลำกลองกฐินจั่งซี้นะ
<laughs>
กลองกฐินเพราะว่าพ่อสมจิตเพิ่นสินั่นเนาะ
ครับ
หมอลำสมจิตบ่อทองเพิ่นก็คือยามมีงานบุญงานหยังเพิ่นสิมาลำจั่งซั้นนะ
อืม โอ้ เพิ่นไปรำอิหยังเกาะ
ก็
อยู่ อั่นงานบ่ครับ
เออมื้อวานโอ๊ยต้นเงินนะคะต้นผ้าป่าสองต้นเต็ม
ครับ รำ ครับ ครับผม
นะคะเพราะว่า อาจารย์สมจิตเพิ่นก็รำเกี่ยวกับคือการทำบุญนี่ล่ะค่ะเพิ่นเป็นสายบุญแล้วก็
ครับ ครับ
ให้ว่า FC สายบุญเพิ่นก็สะออนรำหลายสะออนเสียงเพิ่นก็มาเสียบต้นเงินจั่งซี้นะ
ครับ ครับ
ก็เอาไปถวายวัดนั่นล่ะค่ะบ่แม่นนั่นบัดทีนี้ปู่เพิ่นเห็นมื้อวานนี่ตั่วเพิ่นก็สิตั้งอยู่นี่เพิ่นอยากได้หมอลำสมจิตบ่อทองมารำให้
ครับผม อา ครับ
บัดนี้สมจิตบ่อทองเพิ่นบ่ว่างเพิ่นติดงานบัดนี้ เออรำเอาก็ได้ดอกเลาว่า <laughs> เลาเลยเล่นรถหมดคืน
<laughs>
รู้จักแล้วสาเหตุว่าเป็นหยัง
ครับผม <chuckles>
<laughs> บัดทีนี้แต่ว่าหมอลำสมจิตเพิ่นสิมาวันที่10เนาะค่ะวันที่10เพิ่นสิมาแห่นำ
อืม ครับผม
ค่ะก็เพิ่นก็สิมารำนำอยู่หั้นล่ะรำ2-3กลอนอยู่ล่ะยิ้ม
ครับผม
ค่ะก็แห่แล้วก็กลองยาว นี่ล่ะมื้ออื่นเนาะค่ะผู้ใดอยากมาบ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าต่างจังหวัดคันอยากมาแห่กฐินนำเนาะค่ะมื้ออื่นอยากเข้ามาทางหอก็ได้เด้อค่ะเด้อ
ครับ อันนี้มื้ออื่นคือเป็นมื้อโฮมเลยเหรอครับ
เข้ามาห่อข้าว แม่นห่อ
ตอนแลงก็สิเป็นพระคุณเจ้ามาสวด
แม่นห่อข้าวต้มนำกันเนาะค่ะมาห่อข้าวต้มผู้ใดมี
ครับผม ครับผม
ฟักแฟงแตงเต้าอยากมาห้อยก็มาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะเอามาได้หรือเป็นสาดเป็นหมอนจั่งซี้ได้เนาะค่ะ จั่งใดก็ จั่งพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ ก็มีแค่นี้ตั่วเนาะยิ้มเนาะ
ครับผม
ค่ะขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะที่ร่วมบุญนำแม่ครูขอให้ มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงนะคะสุผู้สุคนค่ะร่ำรวยค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุครับ
ครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกท่านนะครับเมื่อวันที่ 8 ครับพฤศจิกายน พศ 2567 ครับ คุณสุดชาติสุดท้ายเนาะครับกับฝากแอดยิมนะครับมาร่วมบุญครับกฐินนะครับกับหลายผู้หลายคนครับแอดยิมบ่ได้อ่านชื่ออ่านนามนะครับเนาะพร้อมกับคุณแม่ระบอบนะครับกับร้านขายของชำหรือว่าอาหารตามสั่งครับอยู่ทางบ้านหนองบุ ครับผมแอดยิมก็ถวายแล้วครับเด้อพร้อมคุณวัฒนากิจจิตชัยเนาะครับเนาะแอดยิมก็นำถวายปู่ให้แล้วเด้อครับเด้อให้โชคโชคมันมันดำดำรวยๆปู่ให้คุณวัฒนาครับ17 บาทให้คุณศาสตร์สุดท้าย17 บาทคือกันเนาะครับ ครับให้ค่า กับข้าวกับน้ำเนาะครับเนาะครับมัน16 พฤศจิกายนพศ 2567นะครับเด้อสำหรับตัวที่แม่ครู่สิไปหยิบไปหาลอตเตอรี่งวดนี้ก็คือ1917เนาะครับเนาะครับปู่ให้คุณศาสตร์สุดท้ายครับก็คือ17คุณวัฒนาก็คือ17เนาะครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการนะครับเด้อขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวความปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับทุกผู้ทุกคนสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับ